ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆ มาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคย เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็นข้าวจี่ทาไข่ทาปลาแดกหอมๆเหลืองๆเลยครับ กับปิ้งกล้วยโรยเกลือนะครับ เบิ่งครับ โอ้ย มีแต่ปั้นใหญ่ๆครับ เบิ่ง เหลืองๆ เป็นตาแซ่บอีหลี โอ้ย เบิ่งครับ ปิ้งโรยเกลือ เหลืองๆหอมๆเลยครับ เบิ่ง นี่ครับ คิดอยากครับ ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งครับ เมนูหน้าหนาวครับ ข้าวจี่ทาไข่ทาปลาแดก ไข่ก็มีไว้ติดตู้เย็นครับ ก็เลยเอาออกมาเฮ็ดนะครับ ผักก็สิมีครับ ผักไปมื้อหนึ่งครับ สปอนเซอร์หลักของเราครับ บักเขือ มีหอมป้อมครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยผักคะน้านะครับ ผักก็ปลูกเองเบิดทุกอย่างครับ ซื้อแหน่เป็นบางอย่างนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อยู่สวนหลังบ้านครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาสวนหลังบ้านอีกจักมื้อครับ ทีแรกก็ว่าสิไปถ่ายอยู่นาครับ มันก็สายแล้วครับ มื้อนี้ก็เลยได้ไปถ่ายรูปพร้อมครับ มื้อนี้ถ่ายรูปติด อุณหภูมิก็เย็นลงเย็นลงเรื่อยๆครับ อยู่บ้านก็ดี 12 องศาครับ ยามเช้าๆมื้อนี้ก็ดี หนาวแบบ โอ้ บ่อยากลุกจากที่นอนเลยครับมื้อนี้ บ้านพ่อพี่น้องหนาวจักองศาน้อครับ ก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ อยากข้าวจี่ทาไข่ทาปลาแดกครับ ปิ้งกล้วยโรยเกลือกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ ขออภัยครับ มือแบบไปซูนจักหน่อย เบิ่งครับ ปั้นใหญ่ๆเหลืองๆเลย นุ่มครับ หอมปลาแดกแล้วก็หอมไข่พร้อม นัวปลาแดกจักหน่อยครับ แล้วก็ไข่อะมันดี เบิ่งครับ ชิมปิ้งกล้วย มันมีความเค็มเกลือจักหน่อยครับ เค็มแบบพอดี โดนๆ กินเทื่อก็แซ่บครับ มาเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ข้าวจี่ทาไข่ทาปลาแดกครับ ปิ้งกล้วยโรยเกลือนำกันครับ กินยามเช้าๆ นำผมคือเก่าครับมื้อนี้ เมนูหน้าหนาวครับ มันเย็นครับ มันก็เลยออกแข็งจักหน่อย เบิ่งย่างกล้วยครับ ใหม่ๆ เหลืองๆ จักหน่อย พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินข้าวเช้าน้อครับ ผมได้ข้าวจี่ทาไข่ทาปลาแดกกับปิ้งกล้วยโรยเกลือนะครับ เปิดกระติบข้าวแต่งพาข้าวมากินนำผมครับ ปิ้งเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าล่ะครับ มากินนำผมเด้อครับ บ่ว่าพ่อพี่น้องทางภาคเหนือ ภาคใต้ แล้วก็ภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ กินผู้เดียวบ่เบิดครับ ปิ้งบักหลาย มีแต่ปั้นใหญ่ๆ เหลืองๆ ครับ ข้าวจี่ทาไข่ มีเสียงไก่ฮ้องรบกวนจักหน่อยเด้อครับ เลี้ยงไก่หลายโพด ปั้นใหญ่ๆจักปั้นครับ ถ้ากินแบบเราปิ้งแล้วมันสิแซ่บนะครับ ข้าวจี่ทาไข่ ผมก็สิได้ถ่ายครับ มันก็เลยเย็นแล้ว เดี๋ยวผมสิบอกสูตรเฮ็ดง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ข้าวที่เรานึ่งสุกใหม่ๆครับ ร้อนๆครับ ปั้นเป็นปั้นใหญ่ปั้นน้อยก็แล้วแต่มักเลยครับ เสียบใส่ไม้ครับ หรือว่าไปปิ้ง ใส่เหล็กปิ้งก็ได้ครับ ปิ้งจนแบบมันสุกไหม้จักหน่อยครับ แล้วก็ตีไข่ครับฟองหนึ่ง ใส่ผงชูรสน้ำปลาครับ เอาแบบเค็มแต่พอดี แล้วก็ราดใส่ปั้นข้าวครับ ให้มันทั่ว แล้วก็ปลาแดกมาราดใส่ครับ ให้มันทั่วคือกัน แล้วก็เอาไปย่างครับ ย่างจนมันสุกเหลืองไหม้พู้นล่ะครับ หอมครับบัดนี้ ส่วนปิ้งกล้วยใส่กล้วยที่มันแบบสุกพอดีครับ มันสิเละโพด ก็สิออกฝาดๆจักหน่อยครับ เราก็ผ่าครึ่งผ่าครึ่ง แล้วก็โรยเกลือใส่จักหน่อยครับ แล้วก็เอาไปย่าง เสียบไม้ก็ได้ครับ หรือว่าเอาไปย่าง ใส่เหล็กปิ้งครับ หอมๆเหลืองๆครับเนี่ย ย่างก็ใหม่ๆจักหน่อยครับ แซ่บเลยครับมื้อนี้ เสร็จนะครับ เราก็สิได้ข้าวจี่ทาไข่ทาปลาแดกครับ เมนูบ้านๆเฮ็ดง่ายๆกับปิ้งกล้วยโรยเกลือครับ แต่ว่าความแซ่บระดับล้านครับ เบิ่งครับ เหลืองๆเลย มันจะกลืนยากจักหน่อยครับ มันต้องได้ใช้น้ำพร้อม ข้าวจี่ทาไข่ทาปลาแดกมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่นะครับ นุ่มหอมปลาแดกหอมไข่พร้อมครับ ปิ้งกล้วยก็ โอ้ย หวาน หวานนุ่มแล้วก็เค็มเกลือจักหน่อยนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ